สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์หงสรสสิทธนฟันธงค่ะ
ผมอาจารย์ปราชญ์สิทธิหนฟันธงครับ
ผมอาจารย์พลสิทธิฟันธงครับ
พบกับอาจารย์3ท่านในรายการถอดรหัส 12 ราศีกับทีม 60 อรหันต์ ศิษย์โหรฟันธงนะคะ วันนี้เราจะเข้ามาถอดรหัสของชาวราศีมังกรนะคะ ชาวราศีมังกรนั้นต้องถามอาจารย์พลนะคะ เรียนถามว่าเป็นท่านที่เกิดในช่วงเดือนไหนคะ
คือท่านที่เกิดในช่วงของวันที่ 16 มกราคมถึง
ค่ะ
12 กุมภาพันธ์
ค่ะ
หรือผู้ที่นำเอาวันเดือนปีเกิด
ค่ะ
เวลาเกิดและจังหวัดที่เกิดมาผูกดวงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วได้ลัคนาราศีมังกร
ค่ะ ค่ะ
เพื่อใช้ในการพยากรณ์โดยละเอียดต่อไปครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทราบแล้วว่าท่านที่เกิดราศีมังกรเป็นบุคคลที่อยู่ในช่วงเดือนเกิดอะไรบ้าง ลักษณะของชาวราศีมังกรนั้นจะมีลักษณะเฉพาะแบบไหนบ้างคะอาจารย์ปรา
ลักษณะของชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนราศีมังกร
ค่ะ
ดาวเสาร์คือเป็นคนที่อดทน
ค่ะ
เสาร์คือความละเอียดเป็นคนที่ขยันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่ เปลี่ยนแปลงยากนะ
ค่ะแล้วแสดงว่าเป็นคน
ใน ครับ
นักอนุรักษ์นิยมได้ไหมคะ
นักอนุรักษ์นิยมได้ครับ
ยึดติด
ยึดติด
เปลี่ยนแปลงยากรักจริงไหมคะ
ใช่ครับ รักจริงครับ
รักใครรักจริงนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นลักษณะเฉพาะของชาวราศีมังกรนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้ามาถอดรหัสของชาวราศีมังกรในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักนะคะ ต้องบอกว่าชาวราศีมังกรช่วงนี้ดาวพักองศา ยกย้ายราศีเข้าราศีธนูด้วย ทำให้เราชาวราศีมังกรเนี่ยอาจจะหมดแรงนะคะเพราะฉะนั้นแรงของชาวราศีมังกรเนี่ยต้องอาศัยลูกฮึดจากตรงไหนบ้าง
ครับ
เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ในเรื่องของการงานการเงินความรัก เริ่มจากเรื่องแรกเลยเราไปดูในเรื่องของ
การงานครับ
การงานก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราดูการงานก่อนว่าตอนนี้การงานของชาวราศีมังกรเป็นยังไงบ้าง งั้นเดี๋ยวเรียนเชิญอาจารย์ปราดนะคะ เรื่องของการงาน
ขอบคุณครับอาจารย์หงสรสครับ
ค่ะ
ในรอบ 30 ปีเนี่ย
ค่ะ
เป็นบทพิสูจน์ทดสอบชาวราศีมังกรจะผ่านพ้น
ค่ะ ค่ะ
ถ้าผ่านพ้นตรงนี้ได้โอเคประสบความสำเร็จทันทีครับ
ค่ะ นะคะ ในช่วง
ในช่วงรอบ 30 ปีนะครับในช่วงนี้
ค่ะ เพราะว่าในรอบ 30 ปีก็คือดาวเสาร์
ดาวเสาร์จรมาทับเรือนเข้าเรือน
เรือนเข้าเรือนตัวเองเลยนะคะเข้าเป็นราศีมังกรเลยได้ตำแหน่งเกษตาบดีก็คือความมั่นคงนะคะ
ตนเข้าเรือนตนนะเข้าเรือนตน เกษตราธิบดี มั่นคง
แต่ความสำเร็จของชาวราศีมังกรอาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่ง
ใช่ครับ
นะคะ เพราะว่าราศีมังกรนั้นกว่าจะย้ายราศีแต่ละราศีเนี่ยใช้เวลาอยู่ในหนึ่งราศีนี้
30 ปีมี2 ปีครึ่ง
2 ปีครึ่งต่อหนึ่งราศี
2 ปีครึ่งแต่รอบที่จะเจอมาที่เป็นเกษตราธิบดีอันนี้ก็คือ
แต่รอบที่ จรมา
30 ปี
30 ปี
นะคะ แล้วก็จะอยู่ไปถึง 2 ปีครึ่ง เพราะฉะนั้นโอกาสสำเร็จของชาวราศีมังกรเนี่ยมี แน่นอนมั่นใจได้เลยว่าคุณสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวสำเร็จได้ด้วยตัวของชาวราศีมังกรเองนะคะแต่ตอนนี้ที่เห็นก็คือว่าในเรื่องของการงานนะคะดาวการงานของชาวราศีมังกรนั้นเราก็ต้องไปดูที่ดาวศุกร์
ครับ ดาวศุกร์นะ
นะคะดาวศุกร์
ดาวนี้ดาวศุกร์ของชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับคนที่ดาวศุกร์คือเสื้อผ้าอาหารสิ่งของสวยงามของกินของใช้การค้าการขายจะเป็นเรื่องศิลปะการบันเทิงนะ
ศิลปะบันเทิงเริงรมย์ ได้หมดไหมคะพวกนี้
ได้ครับได้ครับรวมถึงการขายผ่านออนไลน์ด้วยนะ
ได้หมดนะคะค่ะ ออนไลน์ก็ได้ค่ะ
หรือสำหรับคนที่ ทำงานประจำ
ค่ะ
อย่าเพิ่งย้ายงานนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ดาวศุกร์ท่านจรอยู่ในภพ
เพราะ อริในเรือนชะตา
อริกับดวงชะตานั่นเองและเล็ง
ดาวการงานก็อริในดวงชะตา
ค่ะ
และเล็งดาวเสาร์คู่เส้นศัตรูนะครับและดาวเสาร์
คู่เส้นศัตรูเล็งตัวเองเต็มๆเลย
ตัวเองก็หมดกำลัง
ค่ะ
นะหมดกำลังต้องการกำลังใจอย่างมากนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาว ที่จะช่วยเหลือเนี่ยนะครับก็อยู่ในเรือน
พฤหัสบดีนี่ก็เหมือนเปรียบแบบผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมคะตอนนี้ก็พระองศาด้วยเพราะฉะนั้นบางทีทำงานประจำแล้วอย่างเงี้ย
พฤหัสบดีเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ใช่ครับ ใช่ฮะ ครับ
เจ้านายคือเราทำแบบโหเราว่าเราทำเต็มที่แล้วบางครั้งเจ้านายอาจจะไม่ได้เห็นผลงานของเราอย่างที่เราคาดหวังว่าเราจะต้องทำได้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นราศีมังกรเนี่ยอาจารย์ต่ายก็บอกว่า
ครับ ต้อง อดทนแล้วก็
อดทน
เกาะงานประจำไว้ก่อน
เกาะงานประจำไว้ก่อน
อย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปขัดไปแย้งกับเจ้านายนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเข้าเรือนวินาศนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ วินาศ พระองศาด้วย
รออีกนิดนึงนะ
ค่ะ
เดี๋ยวดาวทั้งตัวเรานะ
ค่ะ
แล้วก็ดาวพฤหัสบดีก็จะเดินหน้าจะมีกำลังขึ้นนะครับ
จะมีกำลังและจะเดินหน้าเนี่ยก็คือต้องรอช่วงปลายเดือนกันยานิดนึงก่อนนะคะถึงจะเดินหน้าเต็มที่ถึงจะมีกำลังนะตอนนี้เพราะฉะนั้นเรื่องงานเนี่ยก็ต้องอดทนห้ามลาออกนะคะเพราะว่าถ้ายังไม่ได้งานใหม่คุณลาออกแล้วคุณจะตกงานแล้วคุณจะไม่มีเงินนะคะมันจะทำให้ทุกอย่างเสียหายไปหมดอย่าเพิ่งท้อนะคะและในมุมของดาวการงานตรงนี้คำว่าอริเนี่ย
ใช่ใช่ครับใช่ ครับ ใช่
สำหรับคนที่ทำเป็นเจ้าของธุรกิจ
เจ้าของธุรกิจ
เราจะมองมุมเจ้าของธุรกิจว่าจะไปต่อแบบไหนอะไรยังไงได้บ้างอะคะ
ในมุมของเจ้าของธุรกิจ
ค่ะ
นั่นนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของการลงทุน
ค่ะ
ในเรื่องการเงินนะ
ค่ะ
รออีกสักนิดหนึ่งนะ
ค่ะ
เมื่อดาวการเงินจร เข้า เรือนปุตตะ
ค่ะ
นะการลงทุนใหญ่
ค่ะ
จะเกิดขึ้นแต่ในช่วงจะส่ง
จะส่งผลดีค่ะ
ผลดีต่อการงานของเรา
แต่เพราะฉะนั้นตอนนี้ห้ามลงทุนเลยป่ะคะหรือว่าเราอาจจะมีลงได้บ้างเล็กน้อย
ลงได้บ้างแต่อย่าเพิ่งทุ่มสุดตัว
อย่าเพิ่งทุ่มนะคะ
เป็นช่วงจังหวะที่เราต้องลงทุนอย่างระมัดระวังแล้วก็มีการวางแผนนะอย่างรอบคอบนะ
ค่ะ ค่ะ อย่างรอบคอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนด้วยเพราะว่าสิ่งที่เราลงทุนไปเนี่ยในมุมอีกมุมหนึ่งก็คือดาวพฤหัสบดีท่านเล็งกับ
เรียก อย่างละเอียดถี่ถ้วนด้วย
ดาวราหูการลงทุนที่เป็นยังไงก็มองว่ายังมีในเรื่องของการที่จะต้องลงทุนใช้เงินแต่ว่าสิ่งที่ได้ผลตอบแทนมาอาจจะไม่ได้อย่างที่เรา
ใช่ครับ เราคาดหวัง
คาดหวังไว้นะคะอันนี้สำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจทีนี้ธุรกิจที่เขาจะทำเนี่ยเขาสามารถทำธุรกิจอะไรได้หลากหลายไหมคะช่วงนี้อยากจะทำงานทุกอยากจะลงทุนและอยากจะเริ่มต้นทำงานเนี่ยเราควรจะอาจารย์ปราดมีแนะนำไหมคะว่างานแบบไหน
นะครับ
ณช่วงเวลานี้ของเดือนนี้ที่เราจะทำได้บ้าง
ในช่วงจังหวะนี้ดาวการงานของเรามันอยู่เรือนอริ
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
ดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวพุธด้วยนะออนไลน์ได้
อยู่ในเรือนของดาวพุธด้วย ออนไลน์ได้ไหมคะ ออนไลน์ขายในหลายๆอย่างได้ไหมอะคะ
ใช้สื่อออนไลน์ ในใช่ครับ
ขายอะไรได้บ้างมีดาวศุกร์เสื้อผ้าอาหาร
เสื้อผ้าอ่านสิ่งของสวยงามของกินของใช้ได้หมดนะคนที่ตกงานยิ่งต้องใช้ความสามารถเนี่ยนะคนที่ตกงานเนี่ยยิ่งต้องใช้ความสามารถตัวเองให้มากขึ้นนะ
ค่ะ แล้วตกงานนะคะ ค่ะ
เพราะว่าดาวศุกร์คือดาวเจ้าเรือนการงานของเราเนี่ยเรามีความถนัดเรามีความสามารถอะไร
ค่ะ ค่ะ
เอามาใช้ให้หมดนะครับใช้ศักยภาพของตัวเองให้ได้
ค่ะ ค่ะ
เป็นบทพิสูจน์ทดสอบว่าเราจะผ่านในช่วงจังหวะนี้ได้ไหม ถ้าผ่านตรงนี้ได้หมายถึงว่าเราจะปรับเปลี่ยนจากเป็นลูกจ้างกลายเป็นเจ้าของกิจการสามารถที่จะนำพาตัวเองให้
ได้ค่ะ
เจริญมั่นคงในเรื่องการงาน
ด้วยตัวเราเองเลย
และมุ่งสู่ในเรื่องการเงินด้วยตัวเราเองด้วย
ด้วยไงด้วยตัวเราเองเลยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องปรับกลยุทธ์ปรับยุทธวิธีเหมือนกันสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการหรือแม้ว่าคนที่ทำงานประจำก็อย่าออกนะคะโอกาสตกงานถ้ายังไม่มีงานใหม่นี่มีโอกาสขึ้นได้สูงและสำหรับคนที่ตกงานเปลี่ยนงานแล้วยังไม่มีงานใหม่อาจารย์ปราดก็แนะนำเราว่าตอนนี้เราสามารถขายสื่อออนไลน์ทุกชนิดเราเอามาทำได้เลยแต่ว่าการจะทำออนไลน์ทั้งหลายแหละนะคะเราต้องเช็คนิดนึงตรวจสอบนิดนึงว่าตอนนี้ออนไลน์อะไรที่เราสามารถทำได้บ้างติดลิขสิทธิ์ตัวไหนหรือเปล่าเราจะขายในรูปแบบไหนหรือเราจะผันตัวเองนะคะเคยอยู่เบื้องหน้าไปอยู่เบื้องหลังได้ไหมคะเพราะว่าตนุรักษ์มาอยู่ในภพวินาศ
ครับ ใช่ครับ ตอนนี้ตนุรักษ์อยู่ในภพวินาศใช่ฮะได้
ย้ายเลยได้ไหมคะได้อาจารย์ปราดคือย้ายที่ย้ายถิ่นว่าเราสมมติเราเคยอยู่กรุงเทพเราอาจจะออกไปทำต่างจังหวัดอะไรพวกนี้
ครับ
สามารถทำแบบนั้นได้ไหมคะ
หลายคนก็กลับไป
กลับไปถิ่นภูมิลำเนาถิ่นที่เดิมของตัวเองเพื่อสร้างให้เกิดงานตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นดาวการงานเราทราบแล้วว่าเราควรจะต้องมีวิถีแบบไหนของชาวราศีมังกรซึ่งการงานตรงนี้อย่างอาจารย์มองเห็นว่าก็จะกระทบไปในเรื่องของการเงินด้วยเช่นกันเพราะเงินดาวการเงินของชาวราศีมังกรเนี่ยเป็นดาวราหู
ภูมิลำเนา ถิ่น ไปเกินกลับ ครับ ใช่ครับ
ดาวราหูเราบอกว่าเป็นดาวใหญ่นะคะดาวใหญ่นั่นหมายความว่ากว่าท่านจะย้ายราศีนั้นท่านจะต้องอยู่นานดาวราหูอยู่ถึง1ปีครึ่งเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาของชาวราศีมังกรนั้นดาวการเงินนะคะเข้าไปอยู่ในเรือนภพอริ ก็คือใช้เงินอริคืออุปสรรคปัญหาการลงทุนเหมือนกับจะว่าเราจะมีรายจ่ายออกอยู่ตลอดเวลาชาวราศีมังกรค่อนข้างที่จะหนักในเรื่องของภาวะทางการเงินที่เป็นเงินหมุนที่คือมีเข้าเนี่ยอาจจะได้ไม่เท่ากับที่เราออกแต่ยังสามารถหาได้ไหมหาได้นะคะยังสามารถหาได้อยู่ในวันที่ตัวเรามีกำลังแต่ในภาวะช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังอย่าท้อค่ะยังไงการเงินมองเห็นแล้วอีกนิดเดียวดาวการเงินย้ายเข้าสู่ ราศีพฤษภอยู่ในภพปุตตะนั่นแสดงว่าโปรเจกต์จ็อบหน้าที่การงานที่เงินที่เราลงไปเนี่ยมันเริ่มจะส่งผลให้เห็นแล้วนะคะว่าเรากำลังจะได้เงินคืนกลับมาแล้วคุณกำลังจะสำเร็จในเรื่องของการเงินเงินที่ลงไปลงแรงลงกายลงไปทุกอย่างเลยในความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเราลงไปแล้วทำไมสิ่งที่ได้กลับมาเนี่ยยังไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่เราลงไปรออีกนิดเดียวค่ะจังหวะดีๆมีรออยู่แล้วนะคะอย่าเพิ่งท้อนะขอให้สู้ขอให้หาแรงฮึดแรงกายแรงใจด้วยตัวเองนะคะแล้วลุกขึ้นมาสู้เพราะเรามองเห็นค่ะเห็นอยู่แล้วอาจารย์มองเห็นอยู่แล้วว่าดวงคุณเนี่ยพลิกฟื้นคืนชะตาได้แน่นอนขออย่างเดียวในภาวะตรงนี้อดทนอีกนิดนึงแล้วคุณจะสำเร็จได้แน่นอนฟันธงค่ะนะคะต่อไปในเรื่องของการงานการเงินเรียบร้อยทีนี้เราก็มาดูเรื่องของความรักบ้างชาวราศีมังกรตอนนี้หมดแรงเพราะฉะนั้นก็คงอยากจะได้อะไรสิ่งดีๆจากความรักจากคนรักที่จะเข้ามาช่วยให้กำลังใจนะคะอาจารย์พลมีในเรื่องของการถอดรหัสเรื่องความรักให้ชาวราศีมังกรได้ชุ่มชื่นหัวใจสักนิดไหมคะ
ครับผม ดาวความรักนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะพูดถึงว่าความเหน็ดเหนื่อยของชาวราศีมังกรทั้งงานทั้งเงินเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่พอจะมาช่วยประคับประคอง ของชาวราศีมังกรได้แต่ตอนนี้ก็คือ การให้กำลังใจจากคนรักนะครับ
จากคนรักคู่ครองสามีภรรยากันนะคะค่ะจากก่อนหน้านี้ดาวเรื่องของความรักก็ค่อนข้างจะ
เราสามารถ ครับ ครับผม
มีปัญหาเหมือนกันนะคะมีคำพูดคำจาที่ทำให้รู้สึกท้อเหมือนกันแต่ณเวลานี้ตอนนี้เดือนนี้กำลังใจดีๆจากคนรักมีแน่นอน
มี ใช่ครับ ครับ ครับผมเพราะว่าดาวพุธเนี่ยจะย้ายเข้ามาในราศีซึ่งเป็นเรือนคู่เรือนปัตตนิเนี่ยนะครับผม
ค่ะเป็นเรือนความรักของราศีชาว
ประมาณเดือน ครับ ชาวราศีมังกรครับผม
มังกร นะคะ
ดาวพุธก็คือคำพูดคำจาที่คอยให้กำลังใจ
คำพูด นะคะ
นะครับและอีกอย่างครับ
ดาวพุธเนี่ยอยู่ในเรือนจันทร์
ครับพุธอยู่ในเรือนจันทร์
นะคะพุธอยู่ในเรือนจันทร์เขาเรียกเจรจาอ่อนหวานให้ทาย
ให้ไทยพุธนะครับ
พุธตอนนี้อยู่ในเรือนคู่และเพราะฉะนั้นอาจจะได้กำลังใจ
ครับ ครับ
คำพูดดีๆของชาวราศีกรกฎที่เป็นความรักของชาวราศีมังกรเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะคู่ของชาวราศีมังกรก็จะต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะเพื่อ
ใช่ครับ ซึ่งใช้กำลังใจอย่างเดียวเลยครับเพราะว่า
กำลังใจอย่างเดียวพูดจาดีๆ
ใช่ครับถูกต้องครับเพราะว่ากำลังใจนี่แหละจะทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ย
นะคะ
ประสบความสำเร็จสามารถผ่านพ้น
ผ่าน
สิ่งที่หมายลำบากยากเข็ญนี้ไปได้นะครับ
ในช่วงวิกฤต นะคะตรงนี้ต้องถือว่าเป็นวิกฤตทีเดียวนะคะถ้าสามารถผ่านตรงนี้ไปได้นี่ชีวิตพลิกเลยนะคะ
ครับ ครับผมพลิกเลยครับ
พลิกแบบคุณเองก็คาดไม่ถึงนะคะ
เพราะว่าดาวพุธนี่ก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะด้วยนะครับ
ค่ะ
สุภะคือความหวังตั้งใจสิ่งที่ตัวเองหวังคาดเอาไว้
ความสุขความสำเร็จด้วยได้ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับได้ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นดาวพุธเนี่ยครองสองเรือนนะคะอริสุภะเพราะฉะนั้นถามว่าเหนื่อยแล้วสำเร็จนะคะบุกเบิกแล้ว
ครับ ครับ สำเร็จครับ สำเร็จครับ
สำเร็จเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรตรงนี้กำลังใจก็คือของคนรักนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ชื่นใจสักนิดนึงคนรักของชาวราศีมังกรอ่ะคุณควรจะดีใจนะคะเพราะชาวมังกรเป็นคนรักแท้รักจริงและรักแน่นอนเปลี่ยนแปลงยากนะคะมั่นคงขอเพียงตอนนี้คุณให้กำลังใจชาวราศีมังกรสักนิดนึงให้เขามีแรงที่จะเดินต่อไปแล้วรับรองชีวิตเขาจะพลิกแบบคุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียวนะคะและสำหรับมีเคล็ดมงคลของชาวราศีมังกรที่ตอนนี้รู้สึกว่าหมดกำลังอาจารย์ปราดมีเคล็ดของมงคลที่จะช่วยเสริมชาวราศีมังกรสักนิดหนึ่งไหมคะให้เขารู้สึกว่า มีแรงมีเครื่องเป็นอะไรนะคะในเรื่องของจิตใจ ตรงนี้
ครับ ของชาวราศีมังกรเนี่ยเรื่องใหญ่ของชาวราศีมังกรก็คือเรื่องการเงิน
ค่ะ ค่ะ การเงินค่ะ
เพราะฉะนั้นดาวการเงิน ต้องและดาวราศีมังกรคือดาวเสาร์
ค่ะ
คู่มิตรที่จะมาช่วยดาวราศีมังก็ร
เป นคู่มิตรใหญ่เลยนะคะเสาราหูนี่คู่มิตรใหญ่ค่ะ
คู่มิตรใหญ่เลยนะคู่มิตรใหญ่ ก็คือดาวพระราหูนะพระราหูเทพพระราหูทรงครุฑ
พระราหูเทพราหู เทพราหูทรงครุฑมีไหมคะตรงนี้ขออนุญาตนิดหนึ่งนะคะอาจารย์พลช่วยดูนิดหนึ่งนะคะอันนี้ใช่ไหมคะเทพราหูทรงครุฑนะคะโชว์เทพราหูทรงครุฑนิดหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ พลิกจากร้ายกลับกลายดี
นะคะก็คือบูชาเทพราหูทรงครุฑเพราะว่าชาวมังกรนี่คือดาวเสาร์เสาร์กับราหูเป็นคู่มิตรใหญ่ท่านจะช่วยกันเวลาเราที่เราประสบปัญหาบูชาท่านไว้แล้วชีวิตเราจะเจอความสว่างนะคะอันนี้เราจะบูชาได้ที่ไหนบ้างคะ
ใช่ครับ ที่ศูนย์วัตถุมงคล วัดเจ้าอามนะครับ
วัดเจ้าอามนะคะ
และก็ที่ศิวาลัยสถานสี่แยกรัชดา
ค่ะ ค่ะแล้วมี LINE แอดไหมคะ
Line แอดฟันธง
ถ้ามาไม่ได้
.com
line@ฟันธง.com นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับท่านที่เดินทางมาไม่ได้ก็ลองสอบถามไปที่ LINE แอดฟันธงได้นะคะว่าจะบูชาตรงนี้ได้ที่ไหน นะคะสำหรับผู้อาจารย์3ท่านที่เข้ามาถอดรหัสในครั้งนี้จะเป็นภาพรวมนะคะของชาวราศีมังกรส่วนเฉพาะเจาะจงของรายบุคคลนั้นถ้าท่านใดสนใจก็เข้ามาปรึกษาวางแผนปัญหาชีวิตกับทีมงาน60 อรหันต์ ศิษย์โหรฟันธงนะคะกับอาจารย์ทั้ง3ท่านได้ที่วัดเจ้าอามบางขุนนนท์นะคะวัดเราเปิด วัน
วันที่1
วันที่ 1สิงหาคม
ที่
สิงหาคม
1 สิงหาคมนี้เราเปิดแล้วนะคะหรือถ้าไม่สะดวกนะคะอยากติดต่อขอดูดวงทางโทรศัพท์ก็ติดต่อมาที่
นี้ครับ
LINE แอดดูดวง
12
12 ได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage นะคะหรือเข้าไปติดตามชมคลิปในการถอดรหัส 12 ราศีทั้งหมดได้ที่ช่องทาง YouTube ของ 60 อรหันต์ ศิษย์โหรฟันธงนะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและ Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์3ท่านลาไปก่อนแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ